SAMSUNG เตรียมเปิดตัวชิปเรือธง EXYNOS สองพันหนึ่งร้อย วันที่ สิบสอง มกราคมนี้ SAMSUNG เตรียมเปิดตัวชิปเรือธง EXYNOS สองพันหนึ่งร้อย วันที่ สิบสอง มกราคมนี้ ก่อนหน้านี้ได้มีข้อมูลว่าทาง SAMSUNG มีแผนจะนำชิปเรือธงรุ่นใหม่อย่าง EXYNOS สองพันหนึ่งร้อย มาใช้กับสมาร์ทโฟนเรือธง Galaxy เอส ยี่สิบเอ็ด ครับ ล่าสุดก็ได้มีการยืนยันแล้วครับว่าชิปเรือธงรุ่นใหม่นี้จะเปิดตัวในวันที่ สิบสอง มกราคมที่จะถึงนี้ครับ หรือประมาณ สอง วันก่อนงานเปิดตัว Galaxy S Series รุ่นใหม่นั่นเองครับ โดยมีข่าวลือก่อนหน้านี้ระบุว่าชิปเซ็ต EXYNOS สองพันหนึ่งร้อย จะใช้สถาปัตยกรรมที่ผลิตระดับ ห้า นาโนเมตร โดยมีแกนหลักเป็น เอ็กซ์ วัน ของ อาร์ม Overclock สูงสุด สองจุดเก้าหนึ่ง กิกะเฮิรตซ์ ทำงานร่วมกับ Cortex เอ เจ็ดสิบแปด อีก สาม ตัว กำลัง สองจุดแปดหนึ่ง กิกะเฮิรตซ์ และมีแกน Cortex เอ ห้าสิบห้า อีก สี่ แกน กำลัง สองจุดสองหนึ่ง กิกะเฮิรตซ์ เป็น Mali จี เจ็ดสิบแปด ครับ ซึ่งคาดว่าชิปเซ็ต EXYNOS สองพันหนึ่งร้อย จะถูกนำมาใช้กับสมาร์ทโฟนตระกูล Galaxy เอส ยี่สิบเอ็ด ทั้ง สาม รุ่นเลยครับ ที่ขายที่ประเทศอินเดีย ยุโรป รวมถึงภูมิภาคอื่นๆ แต่ไม่ใช่สหรัฐอเมริกา จีน และเกาหลีใต้นะครับ เพราะจะใช้ชิป Snapdragon แปดแปดแปด ของทาง Qualcomm แทนนั่นเองครับ